แต่เรื่องนี้จะว่าไปยังไงก็เหมือนมันเป็นเรือธงอีกอันหนึ่งของรัฐบาล
ครับ
นอกเหนือจากเงินหมื่นนะ
ครับ
ก็ยังไงก็ต้องทำให้ได้
ใช่ครับเพราะว่าคุณทักษิณ ก็มาพูดนะครับเคยพูดหลายครั้งว่าต้องการที่จะให้เกิด
ครับ
Entertainment Complex นะครับแม้แต่รัฐบาลเองก็มีแถลงในนโยบายนะครับก็คือแต่ว่าตอนแถลงเนี่ยไม่ได้ใช้คำนี้ใช้คำว่า
ครับ
แหล่งท่องเที่ยวที่มนุษย์สร้างขึ้น
Man-made destination <laughs>
นะฮะทีนี้ตอนแรกที่มีปัญหาเรื่องส่งกฎหมายนี้เข้าไปเนี่ยกรรมการกฤษฎีกาเขาก็ค้านว่าเอ้ยอันนี้มันมุ่งแต่จะเป็นบ่อนการพนันนี่
คุณจะเอาให้การพนันถูกกฎหมายหรือคุณจะในเรื่องการท่องเที่ยวกันแน่ไอการออกแบบกฎหมายมันจะได้ตรงตามวัตถุประสงค์นะฮะ
ครับ นี่นะฮะก็เลยงานนี้ยังไงก็ต้องดันจนผ่านทีนี้
ครับ
เราไปดูไทม์ไลน์นะจริงๆ กฎหมายฉบับนี้ตัวร่างมันเนี่ยร่างแรกเนี่ยครม.เห็นชอบตั้งแต่วันที่13มกราคม68คือต้นปีเลยนะครับซึ่งในวันเดียวกันนั้นน่ะคุณทักษิณไปพูดเรื่องนี้ในเวทีของข่าวหุ้นนะครับ
ครับ ครับ
แล้ววันนั้นเนี่ยก็มีพูดเรื่อง พนันใต้ดินด้วยที่เหมือนกับว่าจะเอาใต้ดินขึ้นมาบนดินเรื่องพนันออนไลน์ให้ถูกกฎหมายด้วยนะฮะแต่วันนั้นเนี่ยมติครม.ที่เห็นชอบในหลักการให้ไปศึกษากฎหมายเนี่ยไม่มีการแถลงนะครับแถลงเฉพาะเรื่อง
ครับ
Entertainment Complex เท่านั้น
ครับแล้วก็เดี๋ยวเนี่ยก็ที่ผ่านมาที่บอกไปว่าก่อนแผ่นดินไหว1วันนะฮะที่บอกว่า ร่างนี้ผ่านครม.มาแล้ว
ก็คือว่าพอหลังจาก 13มกราที่เราบอกไปเนี่ยเขาก็พอเห็นชอบในหลักการเนี่ยเขาก็ไม่เร่งรัดตอนนั้นนะเขาก็ส่งให้กฤษฎีกาเนี่ยไปปรับแก้ไปฟังความเห็นแท้เรียบร้อยแล้วก็ไปทำประชาพิจารณ์เล็กๆด้วยนะครับสุดท้ายส่งกลับมา27แล้วก็ผ่านตามที่กฤษฎีกาแก้ก็ไม่มีใครว่าอะไรตอนนั้นนะฮะคือประเด็นที่เขาจับตากันนะฮะก็คือ1เรื่องสัดส่วนพื้นที่
ครับ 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 ครับ
10% ของพื้นที่ทั้งหมดของ Entertainment Complex ใช่ไหมครับ
พี่ก๊อฟพูดแบบนี้เดี๋ยวนายกท่านเคืองนะท่านบอกไม่ใช่พื้นที่มันเป็นเรื่องงบประมาณเดี๋ยวจะไปเข้าใจผิดมีพื้นที่เยอะไม่ใช่เลย
ครับ ไม่ใช่นะ <laughs> ไม่ใช่นะ
ฮะ
นะฮะแล้วก็2คือเรื่องของ ให้คนไทยเข้าอันนี้ก็สำคัญนะฮะเพราะว่าต้องมีเงินกว่า 50ล้านซึ่งคนในรัฐบาลไม่เห็นด้วย
ครับ ต้องมี50 ล้านไหมครับ ฮะ
หลายคนไม่เห็นด้วยเพราะว่าจริงๆที่เขาจะตั้ง Entertainment Complex เนี่ยเขาก็บอกอยู่แล้วว่าต้องให้คนไทยเข้า
ครับ
คือจุดยืนเขาเลยเพราะว่าไม่ใช่ว่าจะเอาเงินคนไทยแต่ตอนนี้เงินคนไทยเนี่ยมันไปอยู่ต่างแดนหมดเพราะไปเล่นบอลตามชายแดนไง
ฮะ อ๋อ ตามแนวตะเข็บชายแดน
แล้วก็ควบคุมไม่ได้
ฮะ
ก็มาเข้าของไทยซะมีระบบ AI มีระบบอะไรที่เราจะเซตขึ้นมาเนี่ยแล้วควบคุมได้
นี่วันก่อนผมเห็นท่านรัฐมนตรีช่วยบอกเดี๋ยวจะมี AI ตรวจสอบหน้าเลยใครเข้ามาบ่อยแล้วครอบครัวเดือดร้อนแบ็คลิสต์ห้ามเข้าเลยโอ้โหว่ากันขนาดนี้นะ
เขาบอกว่าสมมุติว่ายกแก้วเหล้าขึ้นดื่มถี่เกินไปเริ่มเมาแล้วเริ่มโวยวาย
ครับ
AI
จับได้เลย
จับได้แล้วเอาคนดึงออกไปเลย
โอ้โห
มาทุกวันไม่ดูแลครอบครัวดึงออกไปคุยเอาเข้าบำบัดเลยแล้วเขาบอกว่าสิงคโปร์นี่เขาเล่าให้ฟังกันนะเขาบอกว่ามีสิงคโปร์เนี่ยเขาไปตั้งไว้
เอาออกเลยโอ้โห ครับ
AI ไว้เหมือนกันแบบตรวจสอบดีเทคได้หมด
ครับ
เขาบอกนักการเมืองจากไทยไปยังเข้าไม่ได้เลย
ติดแบ็คลิสต์
เขาเหมือนกับเขาห้ามเข้า
ครับ
ห้ามคนการเมืองเข้าเหมือนกับป้องกันนะฮะแล้วก็มีเรื่องของ list ของคนที่อาจจะฟอกเงินเกี่ยวกับการฟอกเงินมีประวัติไม่ดีก็
ครับ
ตั้งได้หมดเขาบอกฉะนั้นไม่ต้องกลัว ของเราจะทำแบบนั้นเหมือนกัน
มิน่าแหละครับเลยได้ยินว่านักธุรกิจนักการเมืองไทยชอบไปแถวมาเก๊ากับยุโรป
ครับ
อาจจะเพราะสิงคโปร์เข้าไม่ได้
เพราะไม่มีอันนี้ไม่มีอันนี้ไม่มีระบบนี้
อันนี้ก็มีประเด็นท่านผู้ชมครับนายกก็บอกว่ามันไม่ได้มีแค่คาสิโน
ครับ
คือมันต้องมี4บวกบวกอะแต่มันจะเป็นอะไรบ้างก็ตามแต่นะครับแต่พื้นที่คาสิโนต้องน้อยมากนะครับผมก็ใช้พื้นที่อีกแล้ววันนั้นท่านบอกโอ้มันเรื่องงบประมาณนะฮะก็จะมีหลายอย่างแล้วท่านผู้ชมครับอะไรนะหอประชุมพิพิธภัณฑ์แหล่งจัดแสดงอะไรก็ตามแต่ฮะหลายคนบอกคอนเสิร์ตระดับโลกมาไม่ได้เมืองไทยไม่มีเดี๋ยวจะมีให้ละ
ก็มีการผมก็ได้ไปคุยกับคนในรัฐบาลมาเขาบอกว่าจริงๆเขาดีลอะไรเลดี้กาก้าอยู่
ครับ
จะมาอยู่แล้วมันติดนี่แหละไม่มีสถานที่แสดง
ใช่
เพราะว่าจะไปแสดงใน stadium ปีนี้ก็ไม่ได้เพราะ มีแข่งขันซีเกม
ครับ
ไม่ได้
มันต้องเป็นที่แล้วโหเดี๋ยวนี้เขาไม่ใช่ว่าหลักพันนะฮะเดี๋ยวนี้เขามีคอนเสิร์ตกันทีว่ากี่หมื่นคนนะมันต้องมีที่ให้
เมทัลลิก้าก็จะมาไม่ได้นะติดอย่างนี้แหละเขาบอกถ้ามีแซ่มันก็จะจบ
ครับ
เราก็จะเดินหน้าได้
ยุคท่านเศรษฐาไม่เอ่ยแล้วกันว่าเป็นนักร้องคนไหนที่บอกมีประเด็นแล้วก็ไปต่างประเทศเขาก็บอกไม่ใช่ว่าไม่มาไทยอะไรมันไม่มีที่
คือเขาบอกว่าทุกวันนี้คนค้านเนี่ยไปพูดแค่ 10% คือ Entertainment Complex เนี่ยมัน 100% ใช่ไหมฮะ 10% คือคาสิโนไปค้านแค่เรื่องเล็ก
อ๋อ
แต่ว่าเรื่องใหญ่ 90% คุณไม่พูดเลยฉะนั้นเขาจะเปลี่ยนเกมมาพูดเรื่อง 90% ที่บอกเนี่ยจะมีโรงแรมกี่แห่ง
โรงแรมห้างร้านอาหาร
จะมีห้างสรรพสินค้าร้านอาหารอะไรจะมาลงบ้างตรงไหนจะเป็นที่สำหรับโอท็อปไทย
ครับ ครับ
ตรงไหนที่จะเป็นที่สำหรับแสดงคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตใหญ่ๆจะได้มาลงคนรุ่นใหม่จะได้สนับสนุน
ครับโอ้โห
ตรงนี้จะเป็นตัวสำคัญเขาบอกเหล่านี้แหละเป็น pain point ของไทย
ฮะ
ต้องแก้
ที่จะทำนะ
ใช่ครับ
30 คนใช่ไหม
ใช่ครับ
<laughs> ทีนี้ก็บอกว่ามีการไปรวมท่านผู้ชมครับ หลายประเทศนะเขาก็ทำแบบนี้ Entertainment Complex บ้างบางที่ก็เป็นคาสิโนเพราะว่ามันก่อนกฎหมายอะนะแล้วก็สมัยยุคก่อนมันไม่ต้องเป็น complex อะมันคาสิโนคนก็ไปแล้ว แล้วก็บอก 195 ประเทศเนี่ยฮะเอาผมรวมให้ละกันที่ไม่ชัดเจนกันผิดกฎหมายแค่ 25% ที่เหลือถูกกฎหมายบ้างถูกแบบมีข้อจำกัดบ้างอีก
ครับ
75
ครับ
แล้วประเทศที่บอกเคร่งครัดโอ้โหนี่มันจะร้อนนะบอกประเทศมุสลิมบางที่ยังมีคาสิโนเลยเหรอ
ยังมีคาสิโนเลยนี่ยกมาเลบานอนกับอียิปต์อันนี้เขาเป็นการศึกษาของอาจารย์ณรงค์ชัยใหญ่สว่างครับ
ครับโอ้โห
นะฮะ ก็คืออยู่ในคณะทำงานที่ยกร่างเรื่องนี้ด้วยนะครับ
ครับอันนี้ก็บอกว่ารายได้จาก
นี่นะฮะ
Entertainment Complex นะโอมาเก๊านี่แน่ๆเกินครึ่งอะฮะท่านผู้ชมฮะประมาณครึ่งหนึ่งลาสเวกัส 20% นะครับแล้วก็ที่เหลือเนี่ยประมาณสัก2-3% เปอร์เซ็นต์หนึ่งอาจจะมีไม่ถึงเปอร์เซ็นต์บ้างเพราะฟิลิปปินส์ออสเตรเลียแล้วก็ญี่ปุ่นแต่ญี่ปุ่นเนี่ยกำลังจะทำ
กำลังขึ้นกำลังขึ้น
นะครับก็อีกหลายปีเหมือนกันกว่าจะเสร็จนะครับ แล้วก็มีเรื่องว่าหลังจากเปิด Entertainment Complex เนี่ยมันมีรายได้เข้ามายังไงบ้างเอามาเก๊าเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยเนี่ยซ้ายบนเนี่ยพุ่งพรวดเลยนะครับ
ครับ
ลาสเวกัสสิงคโปร์เกาหลีออสเตรเลีย
แต่เราต้องยอมรับอย่างนี้นะครับ ถ้าดูตามกราฟเนี่ยแล้วเราคิดแบบเร็วๆนะฮะ
ครับ
คือประเทศที่ประสบความสำเร็จเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นประเทศที่เป็นเกาะและไม่มีสถานที่ท่องเที่ยวอื่น
อ๋
คือไม่มีสถานที่ท่องเที่ยวดึงดูดอื่นไง
คือเขาเป็น man-made destination จริงๆฮะ
ในอันนี้ชัดเจนเลยนะมาเก๊าลาสเวกัสนี่คือสมมติรัฐเขาไม่ได้เป็นเกาะ
ลาสเวกัสนี่ก็คือเป็นทะเลทรายเลยไม่มีอย่างอื่นให้เที่ยวแล้วล่ะ
เป็นทะเลทราย ใช่ไหม พอมีอันนี้ก็เลยเป็นแหล่งท่องเที่ยวแล้วก็เลยบูมขึ้นมาเห็นไหมฮะ
บูม ครับ
รายได้ก็เลยพุ่งเพราะไม่มีอันอื่นแต่ว่าไทยหรือแม้แต่อย่างฟิลิปปินส์อย่างเงี้ย
อ๋อ ครับ
คือมีแหล่งท่องเที่ยวอื่นด้วยไงมันก็เลยถูกตั้งคำถามว่าเอ๊ะไม่ขายสิ่งอื่นเหรอ
อ๋อ ครับ
อันนี้ก็เป็นประเด็นที่รัฐบาลก็ต้องเอาไปตอบ